สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาปลูกขยายพันธุ์กล้วยไม้นะคะทำยังไงเนาะให้เขาโตเร็วๆติดดอกไวๆนะคะ นั่นอยู่ที่วัสดุการปลูกนั่นเองจ้า มีอะไรบ้างนะคะไม่ยุ่งยากค่ะ คุณผู้ชมมือใหม่ก็สามารถปลูกได้ขยายได้นะคะทำยังไงไปติดตามรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ มาดูวัสดุการปลูกค่ะคุณผู้ชม ถ้าปลูกแบบเท่ๆหน่อยนะคะแม่จิ๋มจะใช้กาบมะพร้าวแบบเป็นลูกเลยนะคะ วัสดุของเราคือกาบมะพร้าวนั่นเองจ้า อันนี้เป็นลูกค่ะ เดี๋ยวเราใช้ลวดนะคะ มัดนะคะ แล้วเราก็ใช้กล้วยไม้ลงปลูกเลย สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีเป็นลูกนะคะ ก็ใช้ง่ายๆเลย ร้านขายต้นไม้ค่ะ เป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ ถุงละยี่สิบบาทค่ะเนี่ย สับแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ กระถางที่ดีนั่นคือมีรูเยอะๆ ที่ระบายแบบนี้ได้ดีนะคะ เพราะว่ากล้วยไม้เขาเป็นรากกึ่งอากาศค่ะแบบนี้นะคะนี่ อันนี้มีคนให้แม่จิ๋มมานะคะ กระถางเขาใหญ่มากนะคะ ก็เลยปาดเฉาะออกมาแบ่งออกมานะคะ แล้วมีดอกติดมาด้วยค่ะนี่ ก็เลยลงปลูกเลยนะคะ ก็เลยจะสอนคุณผู้ชมปลูกด้วยว่าแคทริยาปลูกยังไงนะคะ ให้เขาติดเร็วๆค่ะ วัสดุปลูกนะคะ โดยเฉพาะกาบมะพร้าวสับนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกมะพร้าวก็ตามนะคะ ต้องแช่น้ำแล้วก็ล้างน้ำก่อนทุกครั้งนะคะ ล้างสารแทนนินนะคะ ออกไปให้ได้เยอะ ถ้าหมดเลยยิ่งดีนะคะ คือแช่ไว้ สองสามวันนู่นแหละ แล้วก็มาล้างนะคะ เพราะว่าสารแทนนินในกาบมะพร้าวนี่จะทำให้ต้นไม้ใบเหลืองได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือขยายพันธุ์กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนี่แม่จิ๋มจะปลูกในในลูกมะพร้าวนะคะ แล้วก็หาลวดนะคะ มามัดยึดติดไว้นะคะ นี่ก่อนอื่นเราต้องแช่กาบมะพร้าวก่อนนะคะ อันนี้คือบ้านเรามีมะพร้าวนะคะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องสับเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ จะปลูกแบบใส่ลูกมะพร้าวเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มแช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้มันนิ่มนะคะ แล้วก็ล้างสารแทนนินออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่มาเจอกันจ้า อ่า หลังจากที่เราล้างแล้วก็แช่กาบมะพร้าวเราเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมนี่แม่จิ๋มก็ทิ้งไว้นานเลยนะคะ ล้างน้ำสะอาดเยอะๆนะคะ แล้วก็เอายัดเข้าไปในลูกมะพร้าวเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีถ่านก็ใส่ถ่านไปด้วยยิ่งดีนะคะ จะช่วยให้กล้วยไม้ของเราติดเร็วด้วยนะคะ ยัดให้เกือบเต็มเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แช่กาบมะพร้าวไว้หนึ่งคืนยิ่งดีค่ะ เพราะจะกลายเป็นปุ๋ยนะ จะทำให้กล้วยไม้ของเรานะคะ ติดเร็วโตไวค่ะ อ่ะได้แล้วนะคะ เราก็นำกล้วยไม้นะคะ ลงไปเลย เหมือนเหมือนเอาค้างไว้ด้านบนค่ะ ใช่ประมาณนี้แหละนะคะ นี่หนีบหนีบไว้แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ใช้กาบมะพร้าวนะคะ ล็อกไว้ก่อนเนี่ยค่อยๆล็อกระวังต้นมันหักนะคะ ล็อกไว้ พอรากเขาติดเกาะติดกับกาบมะพร้าวด้านล่างแล้วเราก็เอาออกได้นะคะ อ่ะแค่นี้เองค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้ลวดนะคะ มัดอีกรอบนึงแล้วก็ใช้ที่แขวนแขวนได้ แต่ถ้าไม่แขวนนะคะ ก็นำไป ตั้งนะคะ หรือวางไว้ที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ อ่าหลังจากที่ล็อกลวดเสร็จเรียบร้อยนะคะนำแคทลียาใส่ ในลูกมะพร้าวแล้วเรียบร้อยเราจะแขวนนะคะ ก็ใช้ลวดที่แขวนนะคะ สามข้าง ล็อกเลยค่ะ คุณผู้ชมปลูกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ หรือว่าแช่ไว้ในถังนะคะ สักคืนหนึ่งก็ได้นะคะ ตื่นเช้ามาก็นำไปแขวนเลย ที่มีอากาศถ่ายเทระบายดีนะคะ กล้วยไม้ก็จะโตเร็วค่ะ อ่าเสร็จแล้วจ้านี่ค่ะนำไปแขวนที่มี แสงแดดนะคะ ช่วงเช้าแล้วก็ลมพัดผ่านถ่ายเทได้ดีนะคะ กล้วยไม้ของเรานะคะ ที่เราขยายเนี่ยค่ะ ไม่นานค่ะ ประมาณสิบกว่าวันนะคะ ก็จะเริ่มติดแล้วนะคะ เคล็ดลับที่แม่จิ๋มปลูกกล้วยไม้ให้ติดเร็วนะคะ หลังจากที่ปลูกเสร็จแม่จิ๋มก็จะแช่ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าฮอร์โมนไข่นะคะ ก่อนหนึ่งคืนค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำไปแขวนนะคะ ที่มีอากาศถ่ายเท แล้วก็มีแสงแดดส่องถึงช่วงเช้าค่ะ หลังจากที่เราปลูกกล้วยไม้ไปนะคะ รากเขาเริ่มที่จะเดินค่ะ ดูยังไงนะคะ จะมีรากใหม่นะคะโผล่ออกมานะคะ เราจะมองเห็นชัดเลยนะคะ น่ะมันอย่างนี้นะคะนี่ แล้วก็ต้นใหม่นะคะ แต่ออกมางอกออกมาแบบนี้นะคะ นี่คือเขาติดแล้ว เราก็เริ่มที่จะให้ปุ๋ยบำรุงใบบำรุงดอกได้เลยนะคะแม่จิ๋มก็จะใช้ มีอยู่ฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วก็ ปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำเปลือกไข่นะคะ ที่ใช้เร่งกล้วยไม้นะคะ และนี่นะคะแม่จิ๋มก็ผสมแล้วเรียบร้อยนะคะฮอร์โมนไข่นะคะแล้วก็ป้องกันมดนะคะที่ชอบมาขึ้นกล้วยไม้ด้วย น้ำส้มควันไม้ค่ะคุณผู้ชมหาซื้อที่ไหนนะคะน้ำส้มควันไม้นี่ตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะ หรือว่าสั่งทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะฮอร์โมนไข่นี่ทำเองนะคะ <laughs> เข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะคะทำไม่ยากค่ะทำได้เลยสี่วันก็ใช้ได้แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็พ่นเลยค่ะ เป็นช่วงเช้านะคะซึ่งเป็นช่วงที่ปากใบของพืชนะคะ ดูดซึมซับสารอาหารนะคะที่เราให้ไปนะคะทางใบได้ดีเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีมดขึ้นกระถางก็ไม่ต้องใส่น้ำส้มควันไม้นะคะใช้เฉพาะฮอร์โมนไข่อย่างเดียวนะคะน้ำหนึ่งลิตรนะคะใส่ฮอร์โมนไข่หนึ่งช้อนเท่านั้นเองนะคะหรือว่าปุ๋ยหมักเปลือกไข่นะคะก็หนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งลิตรเหมือนกันค่ะ ฉีดพ่นนะคะบำรุงรากบำรุงใบบ่อยๆนะคะทุกๆสัปดาห์นะคะกล้วยไม้จะให้ดอกเร็วมากค่ะ ถ้าเราบำรุงดีๆนะคะต้นเขาแข็งแรงเขียวงามแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นถุงตรงนี้ไหมนี่คือเขาจะเป็นดอกแล้วนะคะ มีหลายต้นเลยนะคะเขาจะสะสมอาหารตรงท้องตรงนี้นะคะยิ่งอวบยิ่งต้นใหญ่เขายิ่งให้ดอกกับเราสวยๆดอกใหญ่ๆนะคะนี่ต้นใหม่ที่แตกออกมาเนี่ยมีดอกทั้งนั้นเลยค่ะ ฉีดพ่นเลยจ้า กล้วยไม้นะคะชอบมีมดขึ้นนะคะเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นแม่จิ๋มก็ใช้ควบคู่กันนะคะทั้งบำรุงใบบำรุงดอกเร่งดอกด้วยแล้วก็กำจัดมดไปในตัวด้วยนะคะ น้ำส้มควันไม้นะคะนอกจากจะไล่มดหนอนแมลงต่างๆแล้วนะคะยังช่วยป้องกันกำจัดยับยั้งโรคเชื้อราในพืชนะคะใบจุดใบด่างใบเหลืองโรคเน่าดำในกล้วยไม้ด้วยค่ะ กล้วยไม้เขาแกะค่ะเป็นสกุลช้างนะคะคุณผู้ชมนี่เขาออกดอกแล้วนะคะถ้าออกดอกแล้ว เราป้องกันนะคะยับยั้งโรคเชื้อรานะคะแล้วก็กระตุ้นระบบรากนะคะ ฉีดพ่นทางใบได้เลยนะคะถ้าเป็นดอกแล้วคุณผู้ชมพยายามหลีกเลี่ยงนะคะเวลาฉีดพ่นนะอย่าให้โดนดอกนะคะ บัสเซียค่ะ ต้นใหม่นะคะงอกออกมาเต็มเลยนะคะนี่แหละเขาจะออกดอกให้กับเรานะคะบำรุงรากนะคะฉีดพ่นเลยค่ะยับยั้งโรคเชื้อราด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกค่ะ เพราะนั้นเชื้อราจะถามหานะคะ แคทลียานะคะตอนนี้เริ่มที่จะออกดอกแล้วเห็นไหมคะถุงดอกออกมาแล้วจ้าเราก็ให้ทางรากนะคะ บำรุงรากค่ะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะคุณผู้ชมเราจะได้กล้วยไม้นะคะ ที่ติดเร็วโตไวออกดอกเร็วมากๆเลยค่ะ และนี่จะเป็นเคล็ดลับดีๆ ที่นำมาแนะนำคุณผู้ชมในวันนี้ในการปลูกขยายพันธุ์ แล้วก็ดูแลกล้วยไม้นะคะ ให้เขาออกดอกโตเร็วๆ ให้เราได้ชื่นชมตลอดทั้งปีค่ะ คุณผู้ชมนำวิธีนี้นะคะ ไปปลูกกล้วยไม้ได้เลยต่อไปนะคะ มีกาบมะพร้าว มะพร้าวเก่าๆนะคะ แห้งๆ อย่าทิ้งนะคะนำมาปลูกได้ ไม่ว่าเราจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีไหน ต้นไม้จะสวยงามให้กับเราได้อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ค่ะ วันนี้แม่จิ๋มขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม หากมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะแนะนำสูตรดีๆ ในการดูแลบำรุงกล้วยไม้ให้กับเพื่อนๆ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เป็นการแบ่งปันค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ